ดูพี่เผือกดิ พี่เผือกยังไม่ตื่นเลยเจ็ดโมงครึ่งแล้วนะครับตื่นครับตื่นตื่นครับพี่เผือกตื่นครับลุกขึ้นเร็วครับตื่นเร็ว เร็วตื่นครับตื่นนะครับอรุณสวัสดิ์ครับโอเคตื่นกันแล้วเนาะ <laughs> ตาตี่เชียว <laughs> โอเคโอเคโอเค อ่ะคุณแม่ลุกแล้วเหรอครับเดี๋ยวผมสำรวจคอกหน่อยนะครับไหนขอดูหน่อยครับ โอ้ยังสะอาดอยู่ขอดูหน่อยนะครับโอ้ยังสะอาดอยู่ครับไม่ต้องเปลี่ยนเนาะสัปดาห์เนี้ย เออสะอาดสะอาดแหละนะโอเคครับ นะเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> ตื่นยังครับเนี่ยฮะอรุณสวัสดิ์นะครับว่าไงครับลูกน้องพี่เผือกมีปัญหาอะไรไหมครับมา มาเตรียมอาหารไว้ก่อนเราต้องเตรียมอาหารเอาไว้สำหรับผู้ที่จะมาให้อาหารน้องๆนะครับโอเคโอเค เดี๋ยวผมเตรียมไว้ให้แป๊บหนึ่งพี่ทุยพี่ทุยครับมันยังไม่ถึงเวลากินข้าวครับไปวิ่งเล่นก่อนนะนี่นี่ ไปวิ่งเล่นก่อนไปโอเคโอเค ครับครับยังไม่ถึงเวลากินข้าวครับใจเย็นนะครับเข้าใจไหมครับโอเคครับอดทนก่อนนะครับอาหารยังไม่มาครับจะมาต่อแถวเลยเหรอฮะเดี๋ยวรออาหารมาก่อนนะครับเข้าใจไหมไม่มีใครพูดด้วยเลยเหรอ เศร้าวะเนี่ย <laughs> อ๋อพี่พี่ไว้เขายาวเพื่อเอาไว้เกาอะครับฮะ <laughs> เก่งว่ะฉลาดมากเลยครับ <laughs> เนาะพี่เผือกเนาะตื่นยังเนี่ย <laughs> ไปไปไป มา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  แบ่งอาหารหน่อย โซนนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค อาหารเต็มรางเรียบร้อย เดี๋ยวผมไปเปิดประตูให้นะครับ ขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับ อย่าเพิ่งดันประตูผมสิ ผมขอเปิดประตูก่อน ขอเปิดประตูก่อนนะครับ ขออนุญาตนะครับโดนตัวใครขอโทษนะครับ โอเค เอาว่าไงร้องหาแม่เหรอว่าไงครับหาแม่เหรอลูก แม่ไปไหนอ่ะมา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 อยู่กับพี่ก่อนมามาเราสนิทกันได้นะเราจะปั้นให้นายให้ดังเลยนี่พี่เผือก ดูแลน้องด้วยนะ ให้น้องกินข้าวด้วย เออใช่ดูแลน้องด้วยครับ ไปไปกินข้าวกับพี่เผือกไป เออ ดูแลน้องด้วยนะครับ ส่วนผมขอไปกินข้าวก่อนเออข้าวไข่เจียวครับไข่เจียวธรรมดาไม่เอาหมูสับ ใช่กินนี่นะ โอเคเดี๋ยวขอกินข้าวก่อนแป๊บหนึ่ง นี่พี่ยักษ์ พี่ยักษ์อิ่มแล้วเหรอฮะ เดี๋ยวผมขอแบ่งไปให้ตัวอื่นก่อนนะครับนะ ไหนๆก็อิ่มแล้วอ่าขอโทษครับขออนุญาตนะครับขอแบ่งไปให้ คอกวัวหน่อยนะครับ คอกควายอิ่มแล้วผมรู้ มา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  เออ เอาเอาหยิบไปหยิบไปหยิบไป โอเคหยิบไป อ่า ครับ ครับครับครับโอ้โอ้โอ้ ใจเย็นครับโอ้โอ้อย่าอย่าอย่า อย่ามันหก ลงไปข้างล่าง โอเค ฝากเคลียร์หน่อยนะครับ ต่อไปจะเป็นการเกาให้นะครับใครสนใจอยากให้ผมเกาไหมครับดิฟไอเกาไหมเดี๋ยวเกาให้ ชอบไหมครับ โอเค เกาให้นะครับ ทีโบนทีโบนเราเกาให้นะ อ่า เกาให้ครับเกาให้นะครับ พี่ครับเกาไหมครับเกาให้ครับ เกาให้ครับ <laughs> ทุกคนครับอันนี้คือสภาพของที่พังนะครับนักมวยปั้มก็ไม่รู้ว่าใครทำส่วนสระน้ำอันใหม่ก็ถ่ายคลิปไปแล้วแหละ แต่หาคลิปไม่เจอไม่รู้ไปเก็บไว้ไหน เซ็งเลยอ่ะแต่ก็พังเหมือนเดิม <laughs> แต่ตอนเนี้ยผมคาใจมากเลย เหมือนพี่เผือกจะไม่กลัวปูแล้วอ่ะ ใช่ไหม <laughs> รู้ตัวรู้ตัว <laughs> พี่ พี่เลิกกลัวปูแล้วเหรอครับฮะ เดี๋ยวผมลองเอาเข้าไปใกล้ๆนะครับขอเดินอ้อมนะครับ ขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับ เฮ้เผือกครับ เฮ้เผือกมา อืม โอ้ยไม่กลัวแล้วด้วย พัฒนา พี่โคกลัวปูไหม เออ น่าจะไม่กลัวละเลียปูซะ ขอโทษครับ ส่วนอันนี้ เออ เป็ดหรือไก่วะ <laughs> ดูไม่เป็น ขอทดสอบหน่อยนะครับ เผือกครับ <laughs> พี่เผือกครับ ผมขอทดสอบอีกอย่างหนึ่งได้ไหมครับมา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 เดี๋ยวเข้าไปอีกรอบหนึ่ง ทดสอบให้ผมหน่อย พอพี่กลัวผมก็จะได้เก็บเอาไว้ โอ๊ย โอ๊ย เผือกครับ มา เร็วครับ กลัวไหมอันเนี้ย อ่าลองดมดูก่อน โอ้ไม่กลัวเออโอเคเหิมเกิมเหิมเกิมโอเคไม่กลัว เข้าใจละส่วนหน้ากากม้า ผมใส่ไม่ได้อ่ะพอใส่ไปปั๊บผมใส่แว่นไม่ได้อ่ะผมสายตาสั้นอ่ะ แต่ผมจะลองมาให้พี่เผือก พี่เผือก ม้าครับ กลัวม้าไหมครับม้ามาแล้วครับ ม้ามาแล้วครับ โอ้ยตั้งหลักเหรอ <laughs> เออ จะเอ๋มามาแล้วครับมามาแล้วมามาแล้ว <laughs> โอเคหยอกหยอกนะหยอกหยอกโอ้จมูกบานเลยอ่ะ <laughs> ครับครับครับเอาไปเก็บละเอาไปเก็บละเอาไปเก็บละเออช่วยอ่านคอมเมนต์หน่อยสิเนี่ย คอมเมนต์มีแต่คนบอกให้ผมแกล้งพี่เผือกอ่ะ เออ แล้วคราวเนี้ยผมก็ต้องมาแบบรู้สึกผิดกับพี่เผือกอีก เพราะว่าคอมเมนต์สั่งมาครับ เห็นไหมเป็นพยานให้ผมหน่อยนะพี่เผือกครับมางอแล้วครับ นี่พี่เผือก ผมไม่เกี่ยวนะครับผมไม่เกี่ยวจริงๆครับ ผมก็แค่ทำตามคอมเมนต์นะครับผม เออดูสิแฟนคลับพี่ทำไมเป็นคนแบบนี้เนาะเออ ทำไมไม่ให้พี่เผือกอยู่แบบสงบสงบเลยเนาะ เนาะเออ โอ้ยอะไรคุณแม่ร้อนเหรอฮะ อาบน้ำไหม เอาไหมเดี๋ยวผมฉีดน้ำให้โอเคไหมครับ นะพี่เผือก ดีกันนะ ดีกันนะ โอ้โห มองทำไมเป็นผัวมันเหรอฮะ เดี๋ยวผมเตรียมสายยางอาบน้ำให้นะครับ โอ้ยนั่น พี่ครับ อาบน้ำไหมครับ เย็นไหมเย็นไหมครับ เดี๋ยวผมเข้าไปใกล้ๆนะครับพี่ทุย พี่เผือก มานี่สิ ไปอยู่ทำไมตรงโน้นน่ะ ฮะ โอเค ด้วยการถ่ายโทษผมจะทำดีกับพี่เผือกนะครับเออโอเคโอเคครับ ตามสบายเลยครับ เดี๋ยวผมเติมน้ำไว้ให้นะพี่เผือกนะครับ โอเคน้ำน่าจะเต็มบ่อแล้วครับพี่เผือกนะเล่นตามสบายเลยนะครับพี่เผือก นะ โคตรอ้วนเลยพี่เก็บสายยางครับเก็บสายยางครับ ไป เก็บสายยางครับ พอน้องๆเขากินข้าวเสร็จแล้วนะครับน้องๆเขาจะออกมาเอ่อมาพักผ่อนกันนะครับเนี่ยมานอนพักผ่อนกันส่วนพี่เผือกก็เอ่อสปาอยู่นะครับ <laughs> เออประมาณนี้ครับ อ๋อ พี่โค ถือว่าครอบครัวพี่โคใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าแดดเดียวครับ แม่อยู่ไปไหนอะ ฮะ โอเคพักผ่อนไปนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปตัดคลิปก่อนนะครับก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ บาย